Welcome to Mintsher Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Tiny Town อีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้จะเปิดตัวซิมคนที่ 4 นะคะ และซิมคนที่ 4 ของเรานะคะ ก็มีชื่อว่าวีว่าวาดรูปค่ะ skill นะคะก็จะเป็นการวาดรูปค่ะ ส่วนสไตล์การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์โบโฮค่ะ สีที่เราจะใช้นะคะจะเป็นสีฟ้าค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่บ้านของยายวีว่าค่ะ ในตอนนี้เนี่ยวีว่านะคะมีเงินเป็น0 Simoleon แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะคะ มาขายเลยทุกคน แล้วก็มันจะมีรูปวาดอันนี้ที่ใครเขามาวาดไว้ ใครก็ไม่รู้ทุกคนน่าจะเป็นคนที่แบบมายืนซื้อของตรงนู้นนะคะ เขาน่าจะมาวาดเล่นไว้เดี๋ยวเราขายไปเลยนี่ ขายไปเลยจ้านี่ แค่นี้ก็มีเงินมาเป็น 277 แล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะ จะให้นางวาดรูปไปเลยนี่ วาดเอา skill ไปก่อนค่ะทุกคน ตอนนี้น่าจะแบบขายได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราน่าจะต้องซื้อแผงขายรูปนะคะ ทุกคนคะ ตรงนี้นะคะมินได้เปลี่ยนให้มันเป็นฟิตเนสไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำให้เหล่าชาวเมืองของเราด้วยค่ะ ตกแต่งไว้ประมาณนี้อยู่ก็ไม่รู้ว่าแบบฝั่งนี้จะเอาเป็นอะไรดี ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราให้นางขายอันนี้ไปก่อนเลยค่ะ ขายขาดทุนด้วยเห็นปะล่ะ ขายได้แค่แบบ 77 เองอะทักษะขึ้นเป็นเลเวล 2 แล้วจากการวาดภาพที่ 2 ค่ะทุกคน แล้วพ่อหนุ่มคิรินนะก็แวะเวียนมาพูดคุยกับชาวเมืองคนใหม่ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วทุกคนขายได้ 105 ค่ะ โอเคโอเค เอากลับมาสักนิดสักหน่อย ตอนนี้ก็ยังคงแบบไม่ได้ทุนกลับมานะคะ เอ้า แล้วนางวาดเอง สงสัยจะชอบการวาดรูปไปแล้วเรียบร้อยค่ะ โอเค แล้วก็แวะมากินข้าวกันต่อเลยค่ะ แล้วก็นอนพักผ่อนกันให้เต็มที่เลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องแวะมาดูผลผลิตของจีจี้ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันตุยแบบหลายกระถางแล้วอะดูดิ แล้วไม่มีใครมาดูแลเลยอะทุกคนดูดิ โอ้ย มาลงแมลงคือมาเพียบเลยตื่นก่อนมาวีว่ามา อันนี้เดี๋ยวเราเก็บดอกลักเล่นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้น่าจะบีโกเนีย บีโกเนียเราเก็บไปด้วย อันนี้เป็นลิลลี่นะคะ โอเค เก็บลิลลี่ด้วย โอเค เก็บทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บเรามาขายทั้งหมดไปเลยค่ะทุกคนนี่ จะได้มีเงินเอาไปซื้อแผงขายรูปค่ะทุกคน แล้วก็เอาพวกดอกต่างๆนี้นั้นมาปลูกเลยค่ะนี่ โอเค ตอนนี้ก็ปลูกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องซื้อเป็นแผงขายรูปใช่ไหม มันอยู่ใน City Living หรือเปล่านะ นี่ อันนี้เลยค่ะทุกคน โอเค เราซื้อมาเลย เราจะตุนรูปไว้เท่าที่นางจะทำไหวนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกไปขายกันดีกว่า อุ้ย ทักษะการวาดรูปขึ้นเป็นเลเวล 4หรอ เร็วมาก เดี๋ยว ทักษะจิตรกรรมระดับ 10 มาระดับ 4 เอง งงมากเพิ่งวาดไปได้ไม่กี่รูปเอง เอ้า เอ้า ไอ้วะเป้าหมายสำเร็จงงปะ ฉันว่าเกมบั๊กแกว่าปะซึ่งอันนี้เป็นรูปที่นางเลือกที่จะวาดเองนะทุกคนขายได้เท่าไหร่อ่ะโอ้โห210เอาเฮ้ยวาดเองต่อเลยอะไรวะเนี่ย น่าจะชอบการวาดรูปจริงๆค่ะหรือไม่อีกทีนึงก็คือแบบเกมบั๊กอะ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเราก็วาดรูปมาทั้งหมด7รูปแล้วค่ะซึ่งเงินเหลืออยู่แค่600ใช่ไหมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเอาไปขายกันดีกว่าค่ะเราจะเดินทางมาที่ซานไมชูโน่ตรงนี้เลยแล้วก็เอาไปขายที่ไหนดีอุ้ยตรงนี้ดูดีอยู่นะทุกคนเชป้าเรามาตรงนี้กันดีกว่าค่ะมาถึงแล้วค่ะตรงนี้มันก็จะเป็น feel แบบอะไรอย่างนี้ซึ่ง เราเอาไปตั้งขายตรงไหนดีอะตรงนี้เราเอาออกมาตั้งได้หรอเอาออกมาตั้งได้ตรงไหนมั่งอะหรือว่าเราจะต้องให้นางวางเองวางตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราเอา รูปนะคะมาใส่เลยแล้วก็เริ่มการขายได้เลยค่ะ ซึ่งใกล้ๆกันก็คือมีคนมายืนเล่นไวโอลินด้วยขนมมาเหรอ หน้าแอบคล้ายกันอยู่แต่ก็ ไม่ขนาดนั้นป้าตอนนี้เรายังขายไม่ได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นราคาเป็นแค่แบบ 200% ดูก่อน เฮ้ยโอ้โห 200% ปุ๊บคือขายออกเลย นี่โอ้โห 200% ขายดิบขายดี ตอนนี้นะคะเริ่มมาเป็นรอบที่2ละแล้วดูดีมีแต่เหล่าแฟรี่ เราเติมรูปไปเลยค่ะอันนี้คือรูปเซตสุดท้ายละหมดนี่คือหมดแล้วนะ เฮ้ยโอ้โห600มีเงินอยู่ 3,100 แล้วค่ะทุกคนจากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ600ใช่ปะโอ้โห 200% ก็ได้อยู่นะแต่ว่าตอนนี้ชีวิว่าคือรู้สึกอึดอัดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรา ให้นางไปเข้าห้องน้ำโอ้โหความหิวพลังงานตอนนี้คือแย่เลยแล้วที่นี่มีอะไรให้กินไหม เหมือนว่ามันจะมีร้านอาหารอยู่นะคะทุกคนใช่ปะนี่ไง เดี๋ยวไข่เจียวผักโขมอะไรทำไมมันน่ากินขนาดนั้นวะทำไมตาเหล่แบบนั้นนะลูก <laughs> แล้วรวบรวมกำลังสุดท้ายนะคะทุกคนก่อนที่เดี๋ยวจะให้นางกลับบ้านนะคะมาขายรูปต่อจนกว่าจะหมดเลย เอ้ยโอ้โหเหลืออีก2รูปแต่พลังงานคือไม่ไหวแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะทุกคนนางขายไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่า อึดอัดเกินไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราเอาทุกอย่าง กลับมาใส่กระเป๋าก่อนซึ่งตอนนี้เราเหลือรูปอยู่แค่2รูปนะคะโอเคกลับบ้านก่อนละกันเนาะกลับบ้านมาก็คือนอนก่อนเลยเป็นอันดับแรกจนพลังงานเต็มนะคะแล้วก็มีคิดว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา จะซื้อเป็นเตียงให้น้องดีกว่าซึ่งเดี๋ยวเราจะกองรูปแบบตรงนี้นะคะแล้วก็ เหมือนว่ามันจะมีโบโฮนี่ไง แล้วก็มีเป็นพวกเตียงอันนี้แล้วก็อันนี้500โอ้อันนี้ 1,000 น่ะมินว่าใช้500แล้วกันเนอะแล้วบ้านของน้องก็จะเป็นสีแบบ ฟ้าๆนะคะทุกคนวางไปก่อนเลยโอเคแล้วก็เลือกสีเวียนนี่น่ารักมากตรงนี้เราลบทิ้งไปเลยแล้วก็เต็นท์เราก็ลบทิ้งไปเลยค่ะได้เงินกลับมาตั้ง300อันนี้เราก็ลบทิ้งไปด้วยแล้วกันอุ๊ยโอ้อันนี้ลบทิ้งได้ 2,400 เลยเหรอไม่ก็เราเอาไว้ก่อนเผื่อเอาไว้แบบตกแต่งบ้านอะไรอย่างนี้บ้านของวีว่านะคะทุกคนอาจจะเป็นแค่แบบหลังเล็กๆเนอะเพราะว่าตอนนี้พื้นที่มันค่อนข้างแบบจำกัดแล้วนะคะมีหลังนี้ที่จะแบบอาจจะใหญ่ขึ้นมาได้อีกสักหลังหนึ่งเดี๋ยวเราทำเป็น ทางเข้าตรงนี้ก่อนเท่าไหร่ โอ้โห 1,200 ไหนประตูของโบโฮมีอะไรบ้างมีอันนี้ซึ่งมีสีฟ้าทุกคนแต่ มิ้นอยากได้ความเป็นไม้ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านในเราก็จะตกแต่งเป็นแบบสีฟ้าแทนนะคะข้างนอกเราอาจจะเป็นแบบบ้านไม้ๆนิดนึงเดี๋ยวเราทำเป็นหลังคาแบบทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบชั้น2ค่ะทุกคน เราเอาเงินของเราตรงนี้เนี่ยมาซื้อ พวกตู้เย็นอะไรอย่างนี้ก่อนดีกว่านางจะได้มีของกินไหนตู้เย็นจะมีความโบโฮไหมตู้เย็นไม่มีนะคะทุกคนแล้วแต่เราเลยตู้เย็นคือมันแบบแพงมากๆทุกคนเดี๋ยวเราใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะคะ800เนอะเป็นว่าไฟเดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้าอันนี้นะคะ ใช้เป็นสีฟ้าเนอะ เราจะทำไว้ก่อนแล้วกันเอาขึ้นไปนิดนึงนะคะทุกคนจากนั้นเราใช้ Tool Mod ในการ rotate นางนิดนึง ให้นางคว่ำลงไปแบบนี้เอาความแบบเสาอย่างนี้นะคะเป็น debug ของภาคหลักทุกคนเราเอาขึ้นมาแบบห้อยน้องเขาไว้เสร็จปุ๊บเราก๊อปโคมไฟอีกอันหนึ่งค่ะทุกคน แล้วก็ย่อยมันแบบเล็กลงใช่ปะเราก็เอาขึ้นไปเป็น feel แบบเอามาประกบไว้อะไรอย่างนี้ feel นี้ โอเคเราก็จะได้เป็น feel โคมไฟอะไรอย่างนี้แล้วค่ะแต่ไอ้ตรงเนี้ยคือน่าขายทิ้งมากทุกคนมันตั้ง 2,400 อะแต่ว่า <laughs> มันก็เหมาะกับบ้านนางอยู่เคาน์เตอร์นะคะทุกคนก็ใช้เป็นอันนี้ไปเลย ขยับประตูมานิดนึง ก็เอาเคาน์เตอร์มาต่อกันไว้อย่างนี้ซึ่งเดี๋ยวเราซื้อเป็นอ่างล้างจานไปก่อนเลยค่ะอ่างล้างจานใช้ของญี่ปุ่นอันนี้ละกัน โอเคมาทุกคนตอนนี้ขับถ่ายแล้วก็ความหิวคือ ที่สุดเดี๋ยวเรากินเป็นไทย iced milk tea อันนี้แล้วกันนี่โอ้โหยกดื่มยกดื่มแบบนั้น เห็นแล้วมันชุ่มคอชื่นใจ เฮ้ยนางเป็นอะไรอ่ะทำไมเป็นสีแดงๆแบบนั้นอีกแล้ววะลูกนางโกรธจัดค่ะแล้วมาอาบน้ำซะซึ่งชาไทยคือไม่ได้ช่วยให้ความหิวดีขึ้นเท่าไหร่ค่ะทุกคนมาอาหารแสนง่ายอีกสักทีหนึ่ง ซีเรียลไปอยากรู้แค่นี้เลยอะว่าโอ้โหวาดภาพด้วยแรงโกรธว่ะไหนลองดิ เฮ้ยความสนุกเพิ่มอยู่ ขายได้185นะคะทุกคนอันนี้เล่าขายไปเลยแล้วกันเนอะอันนี้ขายได้200ค่ะทุกคนเราเก็บใส่กระเป๋าไว้เลยแล้วก็วาดเองอีกแล้วอะทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นวะต้นไม้ตรงนี้ก็คือแห้งเหี่ยวอีกแล้วค่ะทุกคนดีนะ ที่เรายังเห็นน่ะเพราะว่าไม่งั้นน่ะตุยแน่ นี่ช่วยเขาดูแลปุ๊บรับผลประกอบการไปเลยค่ะขายเสร็จปุ๊บทุกคนมีเงินกลับมาเป็น 2,200 ค่ะอุ๊ยขนมไปไหนลูกแต่นางสองคนคือ <laughs> ไม่ชอบกันแล้วหน้าคือแอบคล้ายกันนะคะทุกคนคล้ายกันมากๆเป็นซิมที่แบบ pattern เดียวกันของมินเองค่ะ ไปโอเคแล้วก็แวะมาขายของโอ้โหเดี๋ยวคริสตัลขายได้450เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนางมาขายตรงนี้ด้วย ไอ้บ้าเอ้ยแล้วโคตรแพงเลยเฮ้ยทำไมตรงนี้แพงมากมีเงินแบบไม่ได้ตั้งใจจะขายแค่คริสตัลแล้วลืมไปว่าบ้านของขนมมันมีต้นไม้ที่ปลูกไว้ด้วยทุกคนโอเคไม่เป็นไร วาดรูปต่อดีกว่าค่ะทุกคนตอนนี้เรามีอยู่4รูปรูปนี้ขายได้320โอเค แสงในนี้สวยดีเนอะทุกคนโคมไฟอันเนี้ยแสงสวยมากโอเครูปนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคนขายได้300จัดไปเก็บใส่กระเป๋าก่อนให้นางไปเข้าห้องน้ำซึ่งนางกำลังจะไปเข้าที่ส่วนกลางของเราค่ะนี่เห็นปะ มีประโยชน์แล้วก็มานั่งกินข้าว บนกระติกน้ำแข็งค่ะ แล้วบ้านอ่ะก็คือซื้ออ่างล้างจานให้แล้วไม่ใช่หรอ ไม่ยอมล้างทีนี้ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเขียวแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดีกว่าค่ะไปที่ไหนดีทุกคนไปตรงนี้ไหมทาทูซ่านะคะเมืองแห่งความแบบโรแมนติกแล้วก็มาที่ ตรงนี้ละกันจากนั้นเราเอาอันนี้ออกมา ฮัลโหล หลุดแบบยังไม่ได้ save ค่ะทุกคน My God ตอนนี้ก็คือเอาทุกอย่างกลับมาได้แล้วนะคะทุกคนไม่ใช่จากการแบบเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดนะแต่เป็นการ cheat ค่ะทุกคน skill ก็คือเอากลับมาเท่าเดิมเลยแล้วก็รูปเนี่ยที่มันอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยคือมันก็ต้องหายไปหมดเพราะว่ามันเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกทุกคนถือซะว่ามันเป็นอุปสรรคเล็กๆสำหรับยายวีว่าแล้วกันค่ะซึ่งไม่ต้องมีเลยก็ได้อุปสรรคมันเริ่มตั้งแต่แรกคือตั้งแต่แรกเลยทุกคนตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้ขายรูปที่มีคนมาวาดตรงเนี้ยเริ่มใหม่เลยค่ะทั้งหมด <laughs> ไม่ชีตก็ไม่ไหวป้าแบบนั้นน่ะเอ้ยเดี๋ยวมือไวกว่าสมอง จะเก็บไว้ขายทำไม เดี๋ยวนะมินซื้อไอ้นี่ก่อนแผงขายรูปนะคะทุกคนเก็บไปก่อน2รูปเดี๋ยวค่อยๆปั๊มไปค่ะนางดูแลตัวเองได้ดีมากนี่คือไม่มีคำสั่งใดๆนะคะไปฉี่ก็คือ ไปฉี่เองหาข้าวกินก็คือหากินเองค่ะจากนั้นนางก็มานอนเองค่ะทุกคนซึ่งโอ้โห ซิมท่านนี้ไม่ต้องสั่งอะไรเลย save ก่อนเลยค่ะตอนนี้คือไอช่วงก่อนที่มันหลุดเนี่ยทุกคนสมองอ่ะคือบอกให้ save แต่มือไม่ยอมกดแล้วก็รับผลกรรมที่ตาย มีใครเป็นบ้างบ้างทุกคนว่าเล่น The Sims 4แล้วชอบเด้งเหมือนวินมากเด้งแบบเด้ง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 เก่งอันนี้ก็คือซ้ำรอยกับตอนแรกเลยค่ะทุกคนที่มันมีแมลงมาตรงผลผลิตของจีจี้ใช่ปะเราก็ต้องมาช่วยนางดูแลค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะขายทั้งหมดไปเลย จีจี้ไม่ห่วงอยู่แล้ว 5,700 5,800 5,900 6,100 6,200 6,500 6,600 6,700เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รูปนี้นะคะขายได้53กูถามจริง จัดไปอีกสักรูปหนึ่งค่ะตอนนี้มีอยู่4รูปเอาสัก5รูปแล้วกันเดี๋ยวเราออกไปขายค่ะทุกคน ซึ่งเราจะมาที่เมืองแห่งความโรแมนติกตรงนี้ซ้ำรอยเดิมเลยค่ะทุกคนไป เอารูปไปใส่ค่ะจากนั้นเริ่มการขายของ save ก่อนเดี๋ยวมันจะซ้ำรอยออกไปอีกแล้วค่ะ1รูป 1,000 เลย โอ้ my god ให้ส่วนลดให้ส่วนลดทุกคนเลยค่ะต้องแอบหมุนกระดานนะคะทุกคนมาไว้ฝั่งนี้เพราะว่ามันสวยงามมากดูดิ มายืนขายของอยู่ตรงแบบทะเลอะไร feel ดีแต่ตรงนี้เหมือนลูกค้าจะแบบน้อยอะทุกคนเรา ทำความสะอาดก่อน โอเคแล้วก็ เก็บเข้ากระเป๋านะคะจากนั้นเอ้าเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเฉยอยากว่ายเหรอลูก ไป โอเคแวะว่ายน้ำกันสักนิดนึงค่ะเมืองนี้คือสีมันคือมีความละมุนตุ่นๆสีของน้ำสีของอะไรเอ่ยใดเนี่ยคือมันแบบน่ารักมากทุกคนเมืองสวยมากขอแวะฝาก EA Creator Code Mintsher ค่ะทุกคน
ซื้อ The Sims 4 อย่าลืมใช้กันนะคะ
นี่โอ้โหทุกคนเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟอาหารตรงนี้ดีกว่าข้าวหมกแพะไม่กอดซุปซีฟู้ดตุ๋นมะเขือเทศอันนี้น่ากินอ่ะอันนี้มันคุกกี้ไม่ใช่เหรอหลอกกันอีกแล้วอะซิมคือเกิดอะไรขึ้นจะหลุดอีกปะเนี่ยถามจริงกินไปค่ะอย่างน้อยคุกกี้ก็ทำให้ความหิวเราดีขึ้นเอาวีว่าให้มาแช่ไม่ได้มาหลับโว้ยแต่ในเมื่อมันมี Enchanted by Nature แล้วเราก็สามารถนั่นแหละค่ะนอนที่พื้นแบบนี้ได้เลยถึงจะมีบ้านเราก็เถอะแต่ชีวิว่าเป็นคนง่ายๆค่ะแต่พลังงานในการนอนที่พื้นเนี่ยทุกคนมันจะแบบขึ้นช้าแบบช้ามากแต่ก็ยังดีกว่าที่เรานอนที่พื้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่น rag to riches เนี่ยแล้ว มันไม่มีเตียงมันก็จะต้องไปบ้านคนอื่นหรือไม่ก็นอนที่แบบเก้าอี้สาธารณะไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อหาโซฟาอะไร feel นั้นเดี๋ยวให้นางเอารูปมาขายค่ะทุกคนซึ่งยังมีเหลืออีก3รูปตรงนี้ เฮ้ยขายออก1รูปเหลือ2รูปสุดท้ายค่ะทุกคนเอาแล้วนางไปไหนแล้วมายืนเฝ้าโต๊ะก่อนแล้วตอนนี้ก็คือชีไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนเราเลิกก่อนเวลาเลิกขายก่อนแล้วก็นอนตรงนี้นอนตรงนี้เลยง่ายดิ นี่ นอนเฝ้ารูปมันแบบนั้นบอกเลย expansion pack นี้คือที่สุดคือสุดๆนะคะตอนนี้คิดว่าพลังงานเนี่ยน่าจะพอที่จะไป ฮึดสู้ชีวิตต่อได้แล้วนะคะทุกคน แต่อึดอัดเกินว่ะหิวข้าวเหรอ ตรงนี้มีอะไรให้กินบ้างอ่ะ งั้นเราก็ต้องมาเสิร์ฟอาหารตรงนี้แล้วแหละทุกคน ไปค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนรู้สึกว่าวีว่านะคะ จะเริ่มแบบอึดอัดเกินไปละ เราเก็บของเข้าเป๋าแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ อยู่ตรงนี้มานานแสนนานแล้วเนอะโอเคกลับบ้านมาแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ชีวิว่าก็คือมีเงินอยู่ 9,000 ใช่ปะแล้วประเด็นคือตอนนี้นั่งปวดฉี่มาก แต่เราขอพอสไว้ก่อนค่ะทุกคน เราจะไปต่อเติมบ้านกันดีกว่าค่ะ ต่อบ้านนะคะ ตรงนี้ออกไป แค่นิดเดียวพอเป็นแค่แบบหลังเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็บริเวณชั้น2นะคะ เราจะทำไว้เป็นแบบแค่ห้องนอนเฉยๆ เอาแพลตฟอร์มมาปูค่ะทุกคนทำเป็นหลังคา นี่มันก็จะได้เป็นแบบทรงอะไร feel นี้แล้วเนอะที่นี้นะคะ เดี๋ยวเรายืดตรงนี้ออกมา จริงๆความแบบ fairy อะไรอย่างงี้มันก็น่ารักดีทุกคน มันก็จะเป็น feel แบบไม้ๆแบบที่อยากใช้นะคะ เราใช้เป็นไม้ๆแบบสีอย่างนี้ละกัน น่าจะต้องมีบันไดทางขึ้น ซึ่งขึ้นยังไงดีวะเนี่ย ใช้เป็นบันไดแบบนี้เนอะ แล้วเราก็หันไว้ อย่างนี้ เอามาขึ้นสักตรงนี้ ทำไมหลังคาถึงวางไม่ได้ เอาเป็นหลังคาเหลี่ยมแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ซึ่งพอทำหลังคาเหลี่ยมแล้วนั้น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แล้วบันทึก save คือหมุนอะไร ฮะ ทุกคนช่วยด้วย งงป่ะทุกคนพอรีเกมแล้วหลังคาขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่เราทำหลังคาไว้แบบนี้ ซึ่งไม่กอดขยายไม่ได้ เรายกอันนี้ขึ้น ทำเป็นหลังคาแทนแล้วกันนะคะทุกคน มันเละเละแบบเละมากอะต้องทำเป็นหลังคาเหลี่ยมจริงๆละ จากนั้นเดี๋ยวเราใช้เป็นกำแพงอันนี้นะคะ ของ Love Struck เลยทุกคน ใช้เป็นสีขาวแทนแล้วกันนะคะ ทุกครั้งที่เล่น Tiny Town นะคะทุกคน มันจะมีความแบบเกมค้าง เกมเด้งอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก อันนี้น่าจะต้องขยายมาอีกนิดนะคะทุกคน เพราะว่ามันชิดบันไดไปนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ด้านบนตรงนี้จริงๆอยากได้เป็นความแบบ เฮ้ย โอ้โห ไม้ๆอย่างนี้สวยอยู่นะ ความโบโฮอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ไว้ตรงนี้ก็สวย ซึ่งพอมันไม่มีหลังคาแล้วมันเหมือนความมินิมอลอ่ะ เซ็งมากอ่ะ ไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำยังไงอ่ะ ไม่ก็ทุกคนขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ความโบโฮนี้จบสิ้นกันแล้ว มินว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องมีตรงนี้ ลบทิ้งไปเลย ตรงนี้ลบไปเลย แล้วก็เอาสีมาแปะไว้นะจ๊ะแบบนี้ ซึ่งหน้าต่างโบโฮไม่มีให้จ้ะต้องเลือกเอง โค้งนี้อะไร feel นี้ เอ้ยได้อยู่ แล้วก็มันจะมีอีกโค้งหนึ่งทุกคน ก็คือโค้งนี้นะคะ เราใช้เป็นโค้งนี้แล้วกันเนาะ ไว้สักตรงนี้นะคะ แล้วก็กำแพงอันนี้เอาเป็น อ๋อ เป็นระดับ2ไม่ได้ด้วย ไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรอะ สภาพแวดล้อมภายนอกที่ดิน อะไรอะ ฉันงงไปหมดแล้วแก ต้องทำยังไงช่วยบอกหน่อยค่ะ ไฟของเขาที่มินกองแบบมีความโบโฮนะคะทุกคนเขา ให้เป็นไฟอันนี้มา จัดไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้เป็นแบบ พื้นอันนี้ หันกลับด้านเป็นอย่างนี้แล้วกันเนอะตู้เย็นเนี่ยทุกคนเราต้องซื้อใหม่ตอนแรกเราซื้อเป็นอีกอันไว้ที่เนี้ยมินลืมใส่เนาะเราซื้อเป็นอันนี้แล้วกัน500ด้านล่างเราจะใช้เป็นสีไม้ๆกับสีฟ้าๆแบบนี้แหละเอาอันนี้ออกมานิดนึง กั้นพื้นตรงนี้ขึ้นนะคะทุกคน เอาขึ้นไปเลยสูงๆ โอเคประมาณนี้ทีนี้เราก็ตีกำแพงปิดไปเลยค่ะ ตู้เย็นเนี่ยกลับฝั่งเอาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เคาน์เตอร์อะไรใดๆเอาไว้ตรง นี้ไปเลยเนาะกล่องเอยใดหรอวางไว้ข้างๆตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้น่าจะต้องสูงขึ้นไปอีกค่ะ ประมาณอะไรแบบนี้เลยเอาให้มันแบบ สูงแบบเวอร์วังไปเลยนี่แล้วก็จริงๆตู้เย็นเอาไว้ฝั่งนี้เถอะโอเค ทำเป็นบาร์นั่งกินแล้วกันนะคะหลังนี้เหลือตังค์ 2,120 ต้องซื้อไอ้นี่ก่อนค่ะทุกคนอ่างล้างจานใช้อันเดิมไปเลยอันนี้210แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น feel แบบ นั่งกินข้าวกินใจความโบโฮไม่มีเก้าอี้บาร์จ้ะตัวนี้แล้วกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลือเงินอยู่ 1,590 เราจะต้องประหยัดเงินไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ปิดท้ายด้วยการติดกำแพงตรงนี้นะคะทุกคนนี่ตรงฐานที่เรายกขึ้นมาเนาะจริงๆเราลบบาร์ตรงนี้ทิ้งเหอะ เพราะว่ามันบ้านมันค่อนข้างเล็กไปแล้วนะคะทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราดูโต๊ะกินข้าวสิโบโฮจะมีไหม เฮ้ยมีเป็นอันนี้เลยอะเอ้ยได้อยู่นะอันนี้เป็นความเขียวๆนะคะแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้เลยเหรอโต๊ะกินข้าวเรานั่งตรงนี้แล้วก็เก้าอี้อุ๊ยเก้าอี้อันนี้ดูดีอะมันเหมือนเป็นความแบบขนๆทุกคนแต่ว่า ใช้เป็นอันนี้ดีกว่าเนาะ ความลายๆให้มันแบบ น้ำเงินขนาดนี้แล้วอะก็ จัดไปให้สุดค่ะนี่เอาจัดไป จัดไปของตกแต่งต่างๆของนางก็ จะมีเป็นความแบบ ติดผนังตกแต่งไปค่ะฟิลนั้นทีนี้เนี่ยเราซื้ออันเนี้ยคือเราหมดตูดละเราจะยังต้องเก็บตังไว้นะคะทุกคนโอเคค่ะในวันนี้ดิฉันคือสู้ชีวิตสุดๆสู้กับเกมสุดๆนะคะยังไงก็ขอตัวไปพักก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะถ้าชอบก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเจอกันใน part หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I was a good girl, follow the rules, girl. Tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.